บทนิพนธ์รวมการอ่านออกเสียง พระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
ในความเชื่อ คนเราต้องพุ่งเป้าไปที่ความเป็นจริง การมีส่วนในพิธีกรรมทางศาสนาหาใช่ความเชื่อไม่ เจ้าถือพิธีปฏิบัติต่างๆทางศาสนาอยู่กี่อย่าง เจ้าได้กบฏต่อพระวจนะของพระเจ้าและไปตามทางของเจ้าเองกี่ครั้งแล้ว กี่ครั้งที่เจ้าได้นำพระวจนะของพระเจ้าไปปฏิบัติเพราะเจ้าคำนึงถึงภาระต่างๆของพระองค์ และพยายามที่จะสนองน้ำพระทัยของพระองค์อย่างแท้จริง เจ้าควรเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าและนำมันไปปฏิบัติอย่างสอดคล้อง จงมีคุณธรรมในทุกการกระทำและทุกความประพฤติของเจ้า กระนั้นนี่ก็ไม่ได้หมายถึงการยึดปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆหรือการฝืนใจทำบางสิ่งเพียงเพื่อสร้างภาพ ในทางกลับกัน มันหมายถึงการปฏิบัติความจริงและการดำเนินชีวิตโดยพระวจนะของพระเจ้าต่างหาก การปฏิบัติเช่นนี้เท่านั้นที่ทำให้พระเจ้าทรงสมดังพระทัย คันลองแห่งการกระทำใดที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยนั้นไม่ใช่กฎเกณฑ์อย่างหนึ่ง แต่เป็นการปฏิบัติแห่งความจริง ผู้คนบางคนมีใจชอบที่จะดึงดูดความสนใจมาสู่ตัวเอง ยามอยู่ต่อหน้าพี่น้องชายหญิงของพวกเขา พวกเขาอาจกล่าวว่าพวกเขาเป็นหนี้บุญคุณพระเจ้า แต่ลับหลังคนเหล่านั้น พวกเขาไม่ปฏิบัติความจริงและกระทำการแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เหล่านี้มิใช่พวกฟาริสีทางศาสนาหรอกหรือ บุคคลหนึ่งซึ่งรักพระเจ้าอย่างแท้จริง และครองความจริงก็คือผู้ที่รักภักดีต่อพระเจ้า แต่ไม่อวดแสดงท่าออกมาภายนอกว่าเป็นคนเช่นนั้น บุคคลเช่นนั้นเต็มใจที่จะปฏิบัติความจริงเมื่อเกิดสถานการณ์ต่างๆขึ้น และไม่พูดหรือกระทำการในแบบที่ขัดแย้งกับมโนธรรมของพวกเขา บุคคลเช่นนี้แสดงให้เห็นสติปัญญาเมื่อเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้น และมีคุณธรรมอยู่ในความประพฤติต่างๆของเขาหรือของเธอ ไม่ว่ารูปการแวดล้อมต่างๆจะเป็นเช่นไร บุคคลประเภทนี้สามารถให้การปรนนิบัติที่แท้จริงได้ มีบางคนที่พูดแต่ปากว่าตนเป็นหนี้บุญคุณพระเจ้า วันๆพวกเขาเอาแต่ทำหน้านิ่วคิ้วขมวดในความวิตกกังวล ทำตัวเศร้าสร้อยและแสร้งทำเป็นน่าสงสาร ช่างน่าดูหมิ่นเสียจริง หากเจ้าจะถามพวกเขาว่า คุณบอกฉันได้ไหมเกี่ยวกับว่าคุณเป็นหนี้บุญคุณพระเจ้าอย่างไร พวกเขาก็จะพูดไม่ออก หากเจ้ารักภักดีต่อพระเจ้าแล้วไซ ก็จงอย่าเที่ยวพูดไปทั่วเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จงแสดงให้เห็นความรักของเจ้าที่มีต่อพระเจ้าโดยหนทางแห่งการปฏิบัติแบบลงมือจริงแทน และจงอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยหัวใจที่แท้จริง บรรดาพวกที่แค่จัดการพระเจ้าด้วยคำพูดและจัดการพอเป็นพิธีล้วนเป็นคนหน้าซื่อใจคดกันทั้งนั้น บางคนพูดถึงการเป็นหนี้บุญคุณพระเจ้าทุกครั้งที่พวกเขาอธิษฐาน และเริ่มร่ำไห้ทุกครั้งที่พวกเขาอธิษฐาน โดยปราศจากการขับเคลื่อนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยซ้ำผู้คนเช่นนี้ถูกครอบงำโดยพิธีกรรมและมโนคติที่หลงผิดต่างๆทางศาสนา พวกเขาดำเนินชีวิตโดยพิธีกรรมและมโนคติที่หลงผิดต่างๆแบบนั้น โดยเชื่อเสมอว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยในการกระทำเหล่านั้น และว่าพระองค์ทรงโปรดปรานการอยู่ในทางพระเจ้าแบบผิวเผินหรือน้ำตาอันเปี่ยมไปด้วยความโศกเศร้า สิ่งดีอันใดหรือที่จะสามารถมาจากผู้คนที่ไร้สาระแบบนั้น เพื่อที่จะแสดงให้เห็นความถ่อมใจ บางกระแซงทำเป็นอ่อนโยนมีมารยาทยามพูดจาอยู่ต่อหน้าคนอื่นๆบางก็จงใจประจบประแจงยามอยู่ต่อหน้าผู้อื่น โดยกระทำการเหมือนลูกแกะที่ไร้เรี่ยวแรง นี่เป็นลักษณะที่เหมาะสมกับประชากรแห่งราชอาณาจักรหรือ ประชากรแห่งราชอาณาจักรนั้นควรมีชีวิตชีวาและเป็นอิสระ ไร้เดียงสาและเปิดเผยซื่อสัตย์และน่ารัก และดำเนินชีวิตอยู่ในสภาวะแห่งอิสรภาพ พวกเขาควรมีความสัตย์สุจริตและศักดิ์ศรี และสามารถยืนหยัดเป็นพยานได้ไม่ว่าพวกเขาไปที่ใด ผู้คนเช่นนั้นเป็นที่รักของทั้งพระเจ้าและมนุษย์ บรรดาผู้ที่เป็นผู้กลับใจใหม่ในความเชื่อนั้นมีการปฏิบัติภายนอกมากเกินไป พวกเขาต้องก้าวผ่านช่วงเวลาของการถูกจัดการและการถูกทำลายเสียก่อน ผู้คนที่มีความเชื่อในพระเจ้า ลึกๆลงไปนั้นไม่อาจแยกออกจากผู้อื่นได้เมื่อดูภายนอก แต่การกระทำและความประพฤติต่างๆของพวกเขานั้นน่าชมเชย ผู้คนเช่นนี้เท่านั้นที่สามารถถือได้ว่าดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า หากเจ้าประกาศข่าวประเสริฐทุกวันแก่ผู้คนหลากหลายในความพยายามที่จะนำพวกเขามาสู่ความรอด ทว่าในท้ายที่สุดก็ยังกำลังดำเนินชีวิตโดยกฎเกณฑ์ทั้งหลายและคำสอนต่างๆอยู่เช่นนั้นแล้ว เจ้าย่อมไม่สามารถนำพระสิริมาสู่พระเจ้าได้ ผู้คนเช่นนั้นก็คือพวกบุคคลสำคัญทางศาสนาตลอดจนพวกคนหน้าซื่อใจคดนั่นเอง เมื่อใดก็ตามที่ผู้คนทางศาสนาเหล่านั้นมารวมตัวกัน พวกเขาอาจถามว่า พี่สาว หมู่นี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง เธออาจตอบกลับไปว่า ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นหนี้บุญคุณพระเจ้า และว่าฉันไม่สามารถสนองน้ำพระทัยของพระองค์ได้ อีกคนอาจกล่าวว่า ฉันก็รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณพระเจ้าเหมือนกัน และรู้สึกว่าฉันไม่สามารถทำให้พระองค์ทรงสมดังพระทัยได้ ลำพังไม่กี่ประโยคและคำพูดเหล่านี้แสดงให้เห็นสิ่งต่ำช้าทั้งหลายที่อยู่ลึกภายในพวกเขา นั่นคือคำพูดต่างๆดังกล่าวนั้นน่าเกลียดที่สุดและน่าเดียดฉันเหลือเกิน ธรรมชาติของผู้คนแบบนั้นย่อมต่อต้านพระเจ้า บรรดาผู้คนที่พุ่งเป้าไปที่ความเป็นจริงย่อมสื่อสารสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของพวกเขา และเปิดหัวใจของพวกเขาออกมาในการสามัคคีธรรม พวกเขาไม่ทำกิจกรรมที่เป็นเท็จแม้สักครั้ง ไม่อวดแสดงทั้งความสุภาพ มีมารยาทมากมายเกินขนาด และการหยอกล้อคุยเล่นอันว่างเปล่าไม่จริงใจ พวกเขาตรงไปตรงมาอยู่เสมอ และไม่ถือปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆที่ไม่อิงศาสนา บางผู้คนมีใจชอบการแสดงออกมาภายนอก จนถึงจุดที่ขาดสำนึกอย่างถึงที่สุดด้วยซ้ำ เมื่อใครบางคนร้องเพลง พวกเขาก็เริ่มเต้นรำ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าข้าวในหม้อของพวกเขาไหม้เสียแล้ว ผู้คนเช่นนั้นไม่ได้อยู่ในทางพระเจ้าหรือมีเกียรติ และพวกเขาเลาะแหละมากเกินไป สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นการสำแดงต่างๆของการขาดความเป็นจริง เมื่อคนบางคนสามัคคีธรรมเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ถึงแม้ว่าพวกเขาไม่พูดเรื่องความเป็นหนี้บุญคุณอะไรเลยต่อพระเจ้า แต่ลึกลงไปนั้นพวกเขายังคงไว้ซึ่งความรักที่แท้จริงต่อพระองค์ ความรู้สึกของเจ้าในเรื่องการเป็นหนี้บุญคุณพระเจ้าไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับผู้คนอื่นๆ เจ้าเป็นหนี้บุญคุณพระเจ้าไม่ใช่มนุษยชาติ มีประโยชน์อะไรที่เจ้าจะพูดถึงเรื่องนี้กับคนอื่นเป็นนิจ เจ้าต้องให้ความสำคัญแก่การเข้าสู่ความเป็นจริง ไม่ใช่แก่ความคึกคัก กระตือรือร้น หรือการอวดแสดงภายนอกใดๆ ความประพฤติดีแบบผิวเผินของมนุษย์ทั้งหลายเป็นตัวแทนของอะไรหรือ พวกมันเป็นตัวแทนของเนื้อหนัง และแม้แต่การปฏิบัติภายนอกที่ดีที่สุดก็ไม่เป็นตัวแทนของชีวิต พวกมันสามารถแสดงออกได้เพียงภาวะอารมณ์แบบปัจเจกบุคคลของเจ้าเองเท่านั้น การปฏิบัติภายนอกทั้งหลายของมนุษยชาติไม่สามารถทำให้ความพึงปรารถนาของพระเจ้าลุล่วงได้ เจ้าพูดถึงการเป็นหนี้บุญคุณพระเจ้าของเจ้าเป็นนิจ ถึงกระนั้นเจ้าก็ไม่สามารถจัดหาให้กับชีวิตของคนอื่นๆ หรือสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขารักพระเจ้าได้ เจ้าเชื่อหรือว่าการกระทำเหล่านั้นของเจ้าจะทำให้พระเจ้าทรงสมดังพระทัย เจ้ารู้สึกว่าการกระทำต่างๆของเจ้าเป็นไปในแนวเดียวกับน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วว่าพวกมันอยู่ฝ่ายจิตวิญญาณ แต่ในความจริงพวกมันช่างไร้สาระทั้งสิ้น เจ้าเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้เจ้ายินดีและสิ่งที่เจ้าเต็มใจที่จะกระทำคือสิ่งเหล่านั้นนั่นเองที่พระเจ้าทรงปิติยินดี ความชอบต่างๆของเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้าได้หรือ บุคลิกลักษณะของบุคคลหนึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้าได้หรือ สิ่งที่เจ้ายินดีก็คือสิ่งที่พระเจ้าทรงชิงชังพอดี และนิสัยต่างๆของเจ้าคือนิสัยเหล่านั้นที่พระเจ้าทรงเกลียดและปฏิเสธพอดี หากเจ้ารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ เช่นนั้นแล้วจงไปอธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ไม่มีความจำเป็นที่จะพูดถึงมันกับคนอื่นๆ หากเจ้าไม่อธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและกลับดึงความสนใจมาสู่ตัวเจ้าเองเป็นนิจต่อหน้าคนอื่นๆแทน นี่จะสามารถสนองน้ำพระทัยของพระเจ้าได้หรือ หากการกระทำต่างๆของเจ้ามีจริงอยู่เสมอในการปรากฏภายนอกเท่านั้น เช่นนั้นแล้ว นี่ก็หมายความว่า เจ้าไร้ประโยชน์อย่างสุดขั้ว บรรดาพวกที่เพียงดำเนินความประพฤติดีต่างๆแบบผิวเผิน และไร้ความเป็นจริง เป็นมนุษย์ลักษณะใดหรือ ผู้คนเช่นนั้นก็เป็นแค่พวกฟาริสีที่น่าซื่อใจคด และบุคคลสำคัญทางศาสนาเท่านั้นเอง หากพวกเจ้าไม่สลัดทิ้งการปฏิบัติภายนอกต่างๆของพวกเจ้า และไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ เช่นนั้นแล้ว องค์ประกอบเหล่านั้นของความน่าซื่อใจคดในพวกเจ้าก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้นไปอีก ยิ่งองค์ประกอบต่างๆของความน่าซื่อใจคดของเจ้ามีมากเท่าไหร่ ยิ่งมีการต้านทานต่อพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุด ผู้คนเช่นนั้นก็ย่อมจะถูกกำจัดสิ้นอย่างแน่นอน